สนับสนุนโดย Hilux Vigo Champ เกาะถนนหนึบ Star Surf ศูนย์บริการรถเบนซ์ราคาประหยัด TG Phone ความสุขง่ายๆของคนรักมือถือ Cosmic ล้อแม็กคุณภาพระดับโลกจาก PP Superwheel
ใครเหยียบเท้า
เหยียบห่างนะ
ผมกรีดพี่ผม
อ๋
อ๋อ
เอามาถึงในช่วงนี้ฮะแน่นอนทุกวันอังคารเราเจอกับเขาครับกับพี่เบิร์ตอลงก
อ
สวัสดี
เย
รณ์เย
ครับสวัส้ดีค้รับสวัสดีครับ
นามสกุลเขาเป็นนามสกุลญี่ปุ่นนะ
ยังไงฮะ
อลงกรณ์ยังยืน
ปิ้ว
มีอะไรอยากจะเคลียร์ก่อนไหมพี่
มีเสียงนกปิ้ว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 
ใครช่วยเอาทิชชู่หยิบเขาไปทิ้งหน่อยได้ไหมฮะอ๋อคืออลงกรณ์ยัง
ยัง
ยืน
จริง
ยืน
โอเคครับ
ดีมากครับ
ดูเป็นญี่ปุ่นวะ
จบไปมุ้ยเอาไว้อะไรกับมันหน่อยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวต้องแนะนำก่อนดีกว่า The Richmantoy ของเราทำไมฮะเกิดอะไรขึ้นครับ
ลื่นครับ
ทำไมฮะ
หนูขำเยอะไปอะส้นสูงหนูพลิก
ครับผม
เผ็ดไหม
เพจมากส้นสูง พลิกด้วย
โอเคถามเลย
โอเค โอเคนะยังโอเคอยู่นะอ่ะต้องบอกว่าแนะนำก่อนนี่คือ
หนูโอเค
The Richmantoy พี่เบิร์ดครับ
ครับผมครับ
The Richmantoy ครับโอเค
รู้จักครับรู้จักดีครับชอบครับ
ค่ะ
ครับ
ชอบครับชอบ
The Richmantoy ครับนี่พี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเครู้จักกันแล้ว พี่เบิร์ดเนี่ยเป็นนักแข่งแล้วก็เป็นพ่อเนี่ยครับ แล้วก็เป็นกูรูของเราด้วยที่สำคัญล่าสุดนี้เขาเพิ่งไปรับหน้าที่ภารกิจอันใหญ่หลวงมา
เขาได้รับการอัปเกรดจากนักแข่งธรรมดา
ถูกเขาต้องบอกว่าเขาบี้มากับเบิร์ดหลัก5นี่เบิร์ดหลัก4นะฮะ
ไม่ใช่
อยู่หลัก4
ถึงก่อนเขาหน่อยฮะ
นี่เดี๋ยวนะ
อยู่กับเราหน่อย
status ใน Facebook เขานะเขาบอกว่าถึงผมเนี่ยจะขับไม่เก่ง
ทำไมฮะ ครับ
แต่ผมก็ขับนำแชมป์ประเทศไทยหลายๆคน
ที่สำคัญเป็นคนที่ขับ safety car แล้วเซ็ตผมหล่อมาก ผมนี่เรียบเลย
คือประเด็นที่ได้ขับนำเพราะว่าขับ
นึกว่าณเดชน์
safety car ไม่มีใครกล้าแซงแซงโดนปรับ
โดนปรับครับ
อธิบายหน่อยฮะไปยังไงทำไมถึงไปเป็นคนขับ safety car เพราะอะไรฮะ
ก็ เหมือนได้
จากนักแข่งไปขับ safety car แล้วตอนนี้
ก็พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาทำอยู่ครับแล้วก็เหมือนแบบเขา
ครับ
ชวนไปทำด้วยกันแล้วก็เหมือนเขาเอาชื่อส่งไปทางผู้จัดเงี้ยครับ
ครับ ฮะ
ทางผู้จัดก็คือเหมือนอาจจะคุ้นเคยกันอยู่เขาก็เลยโอเคอะลองมาขับดูอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้ว
ต้องมีคุณสมบัติยังไงอะ
การขับ safety car มันต้องมีอะไรบ้างเพราะจริงๆผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นกฎของทาง FIA
ครับ
มันก็จะมีกฎเหมือนกันว่า safety car ต้องขับอย่างไรถูกไหมพี่
ใช่ครับ
คืออะไรครับ safety car
safety car คือเวลาสมมติรถแข่งอ่ะจริงนะให้เบิร์ดอธิบายดีกว่า
ครับมันเหมือนรถที่นำออกจากเส้นสตาร์ทเพื่อรอบ warm up ก่อนแข่งรถเนี่ยมันจะมีรอบ warm up lap ถูกไหมครับ
ครับ
ก็คือเป็นรถที่นำเพื่อคุมความเร็ว ก่อนรถแข่งอะครับแล้วก็อย่างบางเคสก็คืออย่าง เคสมีอุบัติเหตุ
ฮะ
หรือว่าอุบัติเหตุหนักก็คืออาจจะต้องมี SC ออกมา safety car เนี่ยครับออกมานำรถแข่งเพื่อให้วิ่งช้าๆเพราะว่าอาจจะมีเคลียร์
ห้ามแซงพอเวลามี safety car มานำเนี่ยคือห้ามแซง
เพื่อจะเป็นการ เคลียร์ track
คือก็ห้ามแซงรถ
กัน
safety car
เพื่อเรียงเบอร์เอาไว้เรียง
ใช่
ใช่
เบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวไปตรวจลอตเตอรี่
เรียงเบอร์
เรียงเบอร์ถูกต้อง
ถูกต้อง
ไปได้ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดเราพูดถึงการขับ safety car เนี่ยจริงมันไม่ง่ายนะเพราะถ้าเกิดเรามองไปถึงความเป็นฟอร์มูล่าวันคนขับ
ใช่ครับ
ค่ะ
safety car เนี่ยคุณต้องมีทักษะในการขับนะฮะเพราะ
ใช่ครับ
ใช่
ว่าอย่าง safety car ที่ใช้ในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันเป็นรถที่มีแรงม้ามาก
ถูกต้องครับ
แล้วขับใช่
ถูกป่ะฮะเพราะว่าความเป็นฟอร์มูล่าวันเป็นรถที่มีแรงม้าสูงแล้ว
ถูกครับ ใช่
ดังนั้นก็เลยต้องมีทักษะ
ก็ต้องขับเร็วพอสมควร
ก็
ใช่ไหมฮะ
ต้องเร็วหน่อยเพราะว่าถ้าไม่เร็วมากข้างหลังเขาก็อึดอัดเพราะข้างหลังเขาเป็นรถแข่งแบบเต็มตัวเลยใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใช้ความเร็วประมาณนึงแต่ว่าสิ่งที่ยากของ
อืม อืม
safety car เนี่ย น่าจะเป็นเวลามีเคส มีอุบัติเหตุรถเสียรถชนไฟไหม้
อืม ฮะ
จะต้องออกไปยังไงไปตอนไหน
เนาะ
ต้องไปบล็อกคันไหนเพื่ออะไร
แล้วเวลาไป
ต้องไปนำให้ถูกคันด้วยนะ
ใช่ครับ
แล้วคิดดูเวลาไปแทรกรถที่กำลังมาด้วย
ต้องไปนำให้ถูกคัน
มา
ความเร็วอ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็เสียวเหมือนกันนะ
ก็เสี่ยวครับแต่ว่าก็ แต่ที่ไปครั้งนี้ก็โดนคนแซงนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะ
อ่ะ เอาละ
เป็นมอเตอร์ไซค์ครับ
ยังไงฮะ
ฮะ
ก็คือมันมีเขาเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วก็ อยู่ในโค้งที่ค่อนข้างอันตรายของสนามเนี้ย
อันนี้คือแข่งมอไซค์
มันมีมอเตอร์ไซค์ด้วยรายการนี้ Pro Series
อ๋อมีการแข่งมอเตอร์ไซค์ด้วย
อ๋อ ฮะ
ก็มีอุบัติเหตุอยู่แล้วก็นักแข่งไม่ได้สติ
อืม
ก็คือถือว่าเป็น
คือสลบอยู่
อุบัติเหตุหนัก
อือฮึ
อ๋อ
เคสหนักก็คือ safety car ต้องออกใช่ไหมครับพอ safety car ออกปุ๊บ
ครับ
ก็ ออกไปก็คือออกไปแล้วก็เหมือนคันหน้าสุดเขาตามมาแต่เขาเหมือนไม่รู้เขาคิดอะไรครับเขาแซงไปเลย
ครับ อืม
ไอ้คันที่ 2 3 4เบาแล้วแต่คันหน้าไปก็ฟิว
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยตามไปหมดเลย
ฟิว ใช่ครับ
เออ
ก็สรุปโดนปรับหมดเลยครับอันดับ5ได้ที่1ครับ
โอ้
เออ
เออ
เรียกว่าเป็นส้มหล่นไป
ใช่แล้ว
คือคันที่สองเห็นคันหน้าไปได้ไป
เนาะ
ใช่แล้ว
ด้วย
เออ
กลัว
ไม่ได้เลยโดนปรับ
เพราะถือว่านี่มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยเขาค่อนข้างซีเรียสครับ
นะ
ที่พีระครับ
ที่นี่คนละคนกันฮะนั่นเบิร์ดหลักห้าเบิร์ดหลักห้าแข่ง
พัทยาครับ
drag ครับนี่เบิร์ด
บรรณาแข่ง drag ที่อเมริกา
อันนี้
หลักสี่ครับอยู่
ครับ
หลักสี่
แถวหลักสี่แถวนี้เอง
มันไม่ใช่หลักสี่ที่อายุอ่ะ40กว่าแล้ว
<laughs> อ้าวพี่เบิร์ดวันนี้มีเรื่องอะไรเหลืออีก5 นาทีแล้วทันปะ
ไม่เหลือเวลาต้องอังคารหน้า
ไม่ทันเหรอ โอ้โหเรียกเป็นคันหน้าโอเค
ใช่นี่เป็นเพราะว่าพวกพี่ๆเลยเนี่ยทำให้ช้า
เอาเดี๋ยวก่อน
<laughs> ติดไว้ครับติดไว้ได้ติดไว้ได้
จริงๆวันนี้มันจะเป็นเรื่องอะไรพี่เบิร์ด
พูดถึงเรื่องของระบบเครื่องยนต์
ของ Fortuner
ของ Fortuner ใช่ว่ามีแบบไหนบ้างแล้วก็ระบบเครื่องยนต์มันมีอะไรใหม่และมีอะไรที่พิเศษ
เกริ่นๆหน่อยได้ไหมพี่วันนี้ที่จะพูดจริงอะไรใหม่ๆบ้างของความเป็น Fortuner นิดนึงเอาแบบเป็นหัวข้อพอ
เครื่องยนต์แล้วกันครับ
อ่ะเครื่องยนต์
ก็อย่างตัวเครื่อง
อย่างเช่น
3,000 เนี่ย
อ่ะ
มีการจูนใหม่อัปเกรดใหม่จากปกติมัน163แรงม้า
ครับ
ขยับขึ้นเป็น171แรงม้า
โอเคเก็บไว้อังคาร
อืม
ถูกครับ
หน้าอ่ะ
โอเค
ถูก
หนึ่งอ่ะมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม
ก็พูดถึงระบบ ขับเคลื่อนอันที่ถือว่าเป็นจุดเด่นก็คือเป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ full time
full time ด้วย
ซึ่งก็ถือว่า แทบจะไม่มีรถใน segment เนี้ยครับที่เป็นแบบ full time
เนาะส่วนใหญ่ก็จะแบบ
ใช่ ขับ 2 เป็น part time ใช่
กดเปลี่ยน 2 แล้วเป็น 4 ได้แต่นี่ full time เลย
full time เลย
นะครับผมอ่ะ2แล้วมีอีกไหมฮะ
ก็พูดถึงระบบช่วงล่าง
ช่วงล่างนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ช่วงล่างหลังที่ระบบเป็น four link
ครับ
ก็คือเป็นโช้ค คือระบบให้ความนุ่มนวล
ครับผม
ซึ่งจะแตกต่างกับรถปิกอัพทั่วไป
นี่เสีย3เรื่องนี้
ครับหลักๆใช่ครับ
เราติดค้างไว้ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาเจาะลึกกัน
อังคารหน้า
ถูก
อังคาร
ค่ะ
ต้องครับ
หน้า
ห้ามพลาดห้ามพลาด
นะครับผมโอเคครับผมยังไงแล้วก็ไปติดตามพี่เบิร์ดได้นะฮะนอกจากความเป็น safety car
<laughs> ครับผม
ที่ต้องบอกว่าไปรับหน้าที่แล้วการแข่งขันครับสนามต่อไป Toyota Motorsport นะฮะสนามที่
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
4ป่ะ
เชียงใหม่
3ครับ
3เนาะที่เชียงใหม่ยังไงฮะนิดนึงโปรโมทหน่อยพี่เบิร์ด
ใช่ครับ ก็ อย่างปีที่แล้วเชียงใหม่คนมาดูเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
ก็คือและยิ่งเป็น
เป็น Night Race นะ
night race ใช่ปีนี้ก็จะเป็น
เป็น night race ฮะแข่งคืน
night race อีกในสนามที่
ค่ะ
ครับ
ผ่านมาคืออยากให้ชาวเชียงใหม่หรือว่าชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
ครับ
มาร่วมเชียร์
ฮะ
พวกเราทุกคนก็คือไปรถไปแข่งกันเยอะเลยมากมาย
ฮะ
ค่ะ
ก็นอกจากนี้มีกิจกรรมของทางโตโยต้าเอง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น drift show
drift show พี่กิกกี้ไป
ค่ะ
performance show
ด้วย ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ภายในงานก็จะมีบูธมีกิจกรรมต่างๆให้ร่วมงานเยอะมาก
เนาะ ตอนนี้ถามหน่อย
ค่ะมีกิจกรรมทั้งวันอะ
ใช่
คะแนนสะสมพี่เบิร์ตตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ยังไงฮะ
โอ้ลูดมาแล้วครับอยู่ที่2อยู่ครับแต่ว่า
อยู่ที่ 2
นี่คือลูดลงมาแล้วเหรอ
ลูดแล้วครับ
ตอนแรกที่หนึ่ง
ตอนแรกอยู่ที่1
ห่างกันกี่คะแนนฮะตอนนี้ที่1
15แล้วครับ
อุ้ยทัน
15ดีกว่าสนาม1คะแนน
ทัน
ที่1ได้กี่คะแนน
คือถ้าเกิดเขาไม่พลาดนะครับเราต้องที่1หมดครับที่เหลือถึงจะได้แชมป์ครับ
โอ
ที่หนึ่ง 20คะแนน
้
ถูกต้องที่2 15
ที่สอง 15ที่ 30
15 ผมเป็นกำลังใจให้เบิร์ด
ครับขอบคุณครับ
พี่เบิร์ดสู้สู้พี่เบิร์ดสู้ตาย
เมื่อคราวที่แล้วเขาพลาดไปนิดเดียวเองนะรถเขาไปเสียในรอบที่
ทำไมอ่ะ
19ครับ
จบนี่กี่รอบครับ
อ๋อ
22ครับ
22รอบเกือบจบแล้วฮะรถเสีย
รถเสีย
รถเสียใช่
ก่อน เนาะ
เสียดายมากครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าพี่
พี่ทอม
ทอมจะใส่บิกินี่ไปยืนกลางร่มให้เป็นกำลังใจ
เสียตั้งแต่สตาร์ทเลย
พี่ไม่สนับสนุนน้องหน่อยเลยเหรอ
อย่าเลย
ใส่จีติง
โอ้โห
ขนตุ่นลืมล่ำ
ตอนนี้เราเชิญพี่ลิฟมาดีกว่าพี่ลิฟค่ะ
เอามาเชิญเอาตรงมาพี่ลิมหน่อย
เย้พี่ลิฟเดี๋ยวให้พี่ลิฟฝากอะไรก่อนกลับดีกว่า
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่มีไมค์ครับ
ไม่มีไมค์แล้วเอาไมค์ให้เขาไมค์ให้
ได้ครับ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 
เอา
เขา
ไม้ไป อ่ะ
ก็ฝาก AE Thailand นะครับ
ครับ
ค่ะ
พูด
พี่เหมือนจะหาเรื่องใครวะ
พี่ใจเย็นยังไม่ขึ้นชกยัง
ไม่นะพี่ อ๋อโอเค
ใครสนใจที่จะเข้าไป AE Thailand เข้าไปดูได้นะครับที่ www.aethailand.com ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แค่นี้
ขอบคุณครับ
โอเค
เย้ พี่สั้นมากเลยอ้าวเชิญ
ค่ะ
The Richmantoy หน่อยแต่ละคนละไล่เรียงกันมาเลยเริ่มจากพี่เช่ก่อนครับ
ฝากเรื่องอะไรอะเหรอครับ
เรื่องอะไรก็ได้เลย
ผลงานของคุณ
ผลงานพี่
โบ
ผลงานที่โยน
เอาผลงานให้พี่แจ๊บแล้วเดี๋ยวพี่เช่เป็นเรื่องรถแล้วกัน
เรื่องรถเรื่องรถ
เรื่องของ Bowl of War นะ
ไม่ต้องเรื่องผลงาน
ก็ตอนนี้ปล่อยซิงเกิลเพลงอ้าวไปครับ
เพลงอ้าว
ฮะ
คือหมายถึงร้อนอย่างเงี้ย
ร้อนเพราะว่าไปเจอ แฟนเราอยู่กับคนอื่นก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่แล้วก็ใช่ฮะแล้วก็ฝากอัลบั้ม The Richmantoy ไว้ด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันตามงานคอนเสิร์ตต่างๆฮะไปโดดกัน
ค่ะ โอเค
เย้ พี่เช่ครับ
ฝากเรื่องรถอ่ะ
เรื่องรถเชิญฮะ
เรื่องอะไรดีกันนะ
<laughs> การขับขี่ปลอดภัยอะไรก็ได้พี่
ก็ ใช่ครับก็จริงๆก็มันอยู่ที่ความคิดเราอะฮะ ถ้าความคิดเรามันแบบมันไปมากกว่าความสามารถเรามันก็เกิดอุบัติเหตุได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าเราก็อยู่คือเขาสั่งอะไรมาตอนไปสอบใบขับขี่ก็ทำตามนั้นแหละฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เนาะ
แล้วก็อยากจะแต่งรถก็ ตามสบายครับ
เนาะ
ก็เต็มที่
เต็มที่เลยว่าอย่าไปเดือดร้อนใครแค่นั้นเอง
อยากทำอะไร ใช่ครับใช่
เนาะนะครับเอาฝากไว้ด้วยแล้วกันอ่ะพี่เอ๋ครับมีอะไรจะฝากหน่อยไหมฮะฝากถึงพี่กรณ์ไหมที่อยู่ญี่ปุ่นไปหาหอยอยู่
ฝากถึงกรให้ได้เทอร์โบที่สวยๆมาแล้ว
เทอร์โบที่สวย
สวยๆก็อย่างฝากที่พี่แจ๊บบอกครับ แล้วก็เมื่อกี้ยังไม่ได้พูด Facebook ก็สำหรับวง The Richmantoy ก็มี facebook.com/therichmantoy
ครับ
ครับก็เข้าไปดูอัปเดตตารางงานกันในนั้นครับ
ได้
เราไปเชียร์กันด้วยนะครับ ชาวรักรถทั้งหลาย
โอเคค่ะ
ฝากไว้ด้วยครับและนี่คือ The Richmantoy
เย้ ตอนนี้ต้องติดสติกเกอร์แล้วล่ะเชิญพี่ลิฟต์เลย
ไม่พี่ลิฟต์ติดไปแล้ว
ให้อีกอันหนึ่ง
งั้นให้ไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวให้พี่ลิฟต์ไปติดเพิ่มเติม
ติดเสื้อไปก็ได้
นะฮะอ้าวมาถึงช่วงท้ายของผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วย
โอเค ตอนนี้ ใช่แล้วค่ะ ขอขอบคุณ Toyota Hilux Vigo
เย้
3K แบตเตอรี่
เย้
Pioneer
โย
ลามิน่า
เย้
ฮุนได
โย
อัลพาย
เย้
พีพีซูเปอร์วิล
โย
คอสเมส
เย้
ธนาคาร UOB
โย
TG Phone
โย
Star Surf
เย้
MPI
เย้
Euro Decor
โอ้
และ Gatsby
ว้าวนึกว่าแรปนึกว่าแรปนะฮะอ้าววันนี้เวลาหมดเวลาซะแล้วนะฮะแต่งรถอย่างสนุกสนานครับ แล้วก็ขับขี่ปลอดภัยครับ วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนมีความสุขมากเจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
ครับ
เย้
ให้อยู่ข้างกายก็ไม่เคยรู้ใจ ปฏิทินข้างฟ้า ยิ้มและคอยนั่งหัวเราะ คนที่รอรอรอ วันที่มี 3G จนวันนี้ที่เฝ้าคอย ควงแขนเกี่ยวก้อยมาหลายปี ก็มี